เวลาผ่านไปกว่าหนึ่งเดือนนับตั้งแต่เคท มิดเดิลตันเปิดเผยว่าเธอกำลังต่อสู้กับโรคมะเร็ง วันอังคารที่วันที่ สามสิบ เมษายนนี้เจ้าชายวิลเลียมทรงพระราชทานข่าวระหว่างเสด็จเยือนซีแฮม ขณะที่ผู้เห็นอกเห็นใจสอบถามถึงสุขภาพของพระองค์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเคท มิดเดิลตันสร้างความตื่นตระหนกให้กับบรรดาแฟนๆของราชวงศ์อังกฤษโดยเปิดเผยให้โลกรู้ว่าเธอป่วยเป็นมะเร็ง และเธอได้เริ่มกระบวนการเคมีบำบัดแล้ว ตั้งแต่นั้นมาเจ้าหญิงแห่งเวลส์ก็ทรงดูแลตัวเองให้พ้นจากสายตา โดยมีสามีของเธอเจ้าชายวิลเลียม และลูกทั้งสามได้แก่เจ้าชายจอร์จเจ้าหญิงชาลอตและเจ้าชายหลุยวันอังคารที่วันที่ สามสิบ เมษายนนี้พี่ชายของเจ้าชายแฮร์รี่ ซึ่งจะเสด็จเยือนลอนดอนในอีกไม่กี่วัน เสด็จไปยังซีแฮมในเขตเดอแรมทางใต้ของนิวคาสเซิลที่นั่นรัชทายาทได้เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาวัสดุคาร์บอนต่ำ ซึ่งเป็นผู้เข้าชิงรางวัล Earthshot Environmental Prize ในปี สองพันยี่สิบสอง ขณะที่พระองค์จับมือกับผู้สนับสนุนราชวงศ์ ลูกชายคนโตของเลดี้ดีถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับสุขภาพของคู่ครองของเขาและแม่ของลูกทั้งสามของเขา คุณรังเกียจไหมถ้าฉันถามว่าภรรยาและลูกของคุณเป็นยังไงบ้าง ถามผู้หญิงคนหนึ่งชื่อจูลี่เคนอายุ หกสิบ ปีตามที่สื่ออังกฤษรายงานรวมถึงเดลี่เมล์ด้วยแม้ว่าจะเป็นเรื่องใกล้ชิดแต่คำถามนี้อาจไม่ทำให้เจ้าชายวิลเลียมไม่พอใจ ทุกอย่างเรียบร้อยดีขอบคุณใช่เราสบายดี เขาตอบคำตอบที่กระชับนี้ทำให้ผู้มาสักการะของบริษัทมั่นใจอย่างแน่นอน อย่างหลังก็มีเหตุผลที่ต้องกังวลเพราะกษัตริย์ก็กำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งเช่นกัน การทดสอบอันเจ็บปวดซึ่งทำให้อธิปไตยสามารถใกล้ชิดกับลูกสะใภ้ได้มากขึ้น เขาถือว่า เธอ ลูกสาวของเขา เปิดเผยแหล่งที่มาของดวงอาทิตย์เมื่อปลายเดือนมีนาคม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาสามารถแบ่งปันสิ่งต่างๆมากมายและสนับสนุนซึ่งกันและกันในการต่อสู้ ความแตกต่างที่ดีที่เคท มิดเดิลตันได้รับจากชาวที่สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติเจ้าชายหลุยผู้ฉลองวันเกิดครบ หก ชันษาลิซซี่โรบินสันผู้เชี่ยวชาญราชวงศ์อังกฤษ ไอ ที วี เปิดเผยผ่าน X อดีตทวิตเตอร์ว่าเคท มิดเดิลตันได้รับการขนานนามว่าเป็น ราชสหายแห่งภาคีแห่งสหาย of Honor โดยชาว ไอ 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 ความโดดเด่นอันดีซึ่งมีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ และมีภารกิจในการตอบแทน ความสำเร็จอันโดดเด่นในด้านศิลปะ วิทยาศาสตร์การแพทย์และการบริการสาธารณะระบุว่าผู้เชี่ยวชาญเพียงพอที่จะจุดประกายหัวใจของเจ้าหญิงอีกครั้ง